แปด
ใช่ แปดพัน
แปดคันแล้วนะกับฟอร์ดตั้งแต่หนูเป็นเซลล์แรกๆอ่ะพี่ออน
มีนา แต่อันนี้จะซื้อเออใช่ไง
กระบะที่ลึกกว้างแล้วก็ใหญ่ที่สุดต้องเป็นตัวนี้เลย หัวเดี่ยว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ออปชันที่ให้มานะ บอกเลยว่าจัดเต็มปกติรถหัวเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะเป็นพวงมาลัย power กันแต่คันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบใช้นิ้วเดียวขับได้เลยอ่ะง่ายมาก คุมโทนเป็นสีดำหมดเลยใส่เซ็ตครอบดำเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเกียร์ธรรมดา ใช้งานรถเนี่ยมือนึงก็ต้อง control พวงมาลัยมือนึงก็ต้อง control เกียร์เราสามารถกดรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลย ไฟหน้าออโต้หน้าปัดขนาด แปด นิ้วและหน้าจอขนาด สิบ นิ้วค่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto หัวเดี่ยวเนี่ยการใช้งานของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลย ดูแลรักษานะทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะพี่ออน หนูขอให้กิจการแบบใหญ่ขึ้นเป็นแบบ สิบ สิบ เท่าร้อยเท่าเล
สา
ย
ธุขอบคุณมากค่ะนี่ก็ขอให้ยอดขายปังๆนะ
ขอบคุณค่ะ บริษัทโสพลวิทย์ก็เป็นรับเหมานะคะทำงานของบริษัทมหาชนงานใหญ่ๆ